On my mind, got these things all on my mind. I don't know about you, it's what I'm gonna do.
อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับแฟนเกมไอรูน่าทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับยูจังคนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมา เชิญชวน น้องๆ หนูๆ พยายามเข้ามา login กันช่วงวันนี้นะครับ ไหนวะ พยายามเข้ามา login นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรม login มันไม่ใช่กิจกรรมหรือว่า มันคือเขาเรียกว่าอะไรวะใน login โบนัสสี่เดือนนะครับ แจกของเยอะครับ ของแต่งเกาะ มงกุฎโอ้โห เนี่ย โอ้โห แจมอะช่วงเนี้ย พยายามเข้ามา login กันเยอะๆนะครับ พยายามเข้าทุกวันอะสำหรับเกมนี้เนาะ เออนี่ ยังแจมเดี๋ยวผมจะมาลอง test อาวุธนี่ครับ เนี่ยครับ ที่มันให้มา ดาบมือใหม่ วงเล็บมือใหม่ มันเป็นของสำหรับผู้เล่นใหม่อะครับ เดี๋ยวขอ buff skill ก่อนนะครับ อืม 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 ขอรู้เรื่องหน่อย อืม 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 เลือกเขียนนะ อ่าครับ ไหน ตัวละคร ติดตั้งนะครับ อาวุธมือใหม่ ไปดูชิ้นแรกกันเลย ดาบมือใหม่ครับ ง้อ คล้ายๆมิสมิสซันต้า สีทองนะครับ แต่แม่งโคตรยาวเลยดาบ damage ห้าสิบห้า ผมเปิดแล้วไม่ได้รู้ หรือว่าเขา จี เอ็ม ไม่ให้ดู ไม่ให้รู้วะ ไหนลองบวกดูดิ นี่ damage น้อยครับ แต่ skill ผมแรง เอ่อ สวยครับ สวย ถ้าบอกเรื่องความสวยนะ ผมว่าสวย ชิ้นที่สองกันเลยครับ ไหน เป็นคล้ายๆกรงเล็บตุ่นนะครับ กรงเล็บดินอะที่มัน drop จากตุ่มอะ แต่มันเป็นสีออกน้ำแข็งอะคล้ายๆมันสีน้ำแข็งอะ ของตัวนี้ดิ ตุ้มตุ้ม ที่มันตายเพราะไอ้ไอ้ buff skill ผมนะครับ ไม่ได้ตายเพราะอาวุธ ในตัวละครไปอีกอันนึงครับ สวยทุกอันเลยครับสำหรับผมนะ นะครับธนูธนูก็ออกเป็นสีฟ้าเหมือนเหมือนสีน้ำแข็งอะไรแบบเนี้ย อย่างเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเฟี้ย อืม damage เนี่ยครับ อยู่แค่นี้แหละ ที่มันโดนพันสองพันอะ buff skill ทั้งนั้นเลย เก็บไว้เท่ๆครับสำหรับ เราแบบคนเล่นนานก็มีอะไรแบบเนี้ย เอาไว้ไปโชว์ นี่ครับ คล้ายๆบาเซลัสเลย มีดสำหรับมือใหม่ มันน่าจะอัพได้นะ ถ้า จี เอ็ม ดูอยู่ก็ขอให้มันอัพได้ด้วยเถอะ เฮ้ย ไอ้นี่แรงนะ ถ้ามันรู้นะผมเอาไปใส่นักฆ่าเลยมีดเนี่ย สุดท้ายแม่งไม่รู้ เอาไปก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ นี่ไง ปั๊มเลย ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยอ่ะ ไม้เท้าก็คล้ายๆไม้เท้าบาทหลวงนะครับ คล้ายๆไม้เท้าบาทหลวงเลย เดี๋ยวถ้าเป็นไม้เท้าเราก็จะยิง skill ครับ มา อุ้ย หาท่าแป๊บ อ่าครับ เมื่อกี้มือมันลั่น มือมันกดไปโดนปุ่ม อ่าอะไรไม่รู้ ไหนเราถึงชิ้นไหนกันแล้วครับ ติดตั้ง เออ นี่เราต้องยิง เราต้องยิง skill ไหนวะ ทีนี้กัน เร็วใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ตาย เลือดมึงเท่าไหร่กันเนี่ย แพ้ธาตุอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไม้เท้าตบแม่งเลยวะ ดูเลือด ตบทีนะตบ ตบด้วยไม้เท้า ตบ ตบไปพันสี่ นี่ มาหมดครับ skill ฟงไฟ นี่ นี่ หมดจังหวะ ไม้เท้ามือใหม่ มีดปลามือใหม่ ธนูมือใหม่ หมดแล้วครับ สำหรับอันนี้ อ่า หมดแล้วสำหรับวันนี้เนาะ ก็ใครที่ไม่ ไม่ได้เล่นช่วงนี้ก็เข้ามาล็อกอินเฉยๆก็ได้ครับ ของดีก็เยอะอยู่เนาะสำหรับ คนเล่นใหม่ นะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูอีกรอบ มันอยู่สี่เดือนโบนัสล็อกอินสี่เดือน เนี่ยครับ มีทั้งชุดเนี่ย ชุด นาวา มีเยอะอยู่ครับ ไหน ไอ้นี่มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลย เป็นเกาะโซอะจากเกาะโซอะ เนี่ยผมเล็งชุดเนี่ยไว้ แจ่มเลย เป็นกระต่าย มีมงกุฎด้วยโอ้โหหวานแววครับ อันนี้ก็เพิ่งสองวันนะครับ มันนับ นับถอยหลังเอานะครับ มันไม่นับเป็นวันของไอ้นี่ วันของเกมนะครับ มันไม่เหมือนไอ้นี่ อะไรวะ เขาเรียกว่าไงอะ แบบรีอะ รีประมาณกี่ทุ่มกี่ทุ่มอะ เวเหมือน เหมือนดูดวงอะ มันไม่เหมือนดูดวงนะครับ ดูดวงมันจะนับเวลาของวันที่เรา ไอ้นี่อยู่ใช่ไหมล่ะ แต่ไอ้นี่นับคูณเอานะครับ คูณ เอ้ย นับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ ของหน้าล็อกอินนะครับ เห็นไหมเวลามันนับถอยหลัง เนาะ พยายามเข้ามาล็อกอินกันนะครับ อย่าให้ขาดสายเดี๋ยวจะไม่ เดี๋ยวอีเวนต์หายก่อนเนาะ สำหรับนี้ผมก็มีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละครับ แค่อยาก ไม่อยากให้พลาดของฟรีเนาะ เรามันสายฟรีอยู่แล้ว ไม่อยากให้พลาดไป พยายามเข้ามาล็อกอินกันนะครับ มา มา บอสใหม่โอ้ไม่ไหวเลยผมเอาไอ้นี่ เอาตัวยูจังไป แม่งสุดยอด ตบผมสองนัดอะ ขนาดบัฟเลือดเลือดเขียวด้วยนะ ขนาดบัฟเลือดเลือดเขียวอะ เลือดเขียวดูดเลือดแม่งตบสองทีหายเลย เลือดเหมือนเหมือนเลือดสองหมื่นอะ เหมือนเลือดเลือดสองหมื่นสองอะ ประมาณเนี้ย ตบสองทีหาย เย็ดเข้ เห็นบอกว่าราคาแพงมั้ง คู่แดง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวหลังอีเวนต์จบผมจะทำการรีวิว skill ของสายนักฆ่านะครับ เดี๋ยวกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับคนที่ ยังไม่กดติดตามเนาะ กดติดตามกันไว้ด้วยเผื่อสนใจเล่นหรือใครรู้ อะไรแนะนำสำหรับสายนักฆ่าแล้วก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ ว่า หาของไง drop ของยากเปล่าก็บอกผมไว้ด้วย ถ้า drop ของยากผมจะได้ไป drop ไว้ก่อนอัดคลิปเนาะ เพราะว่ามันจะได้รวดเร็วทันใจท่านผู้ชม อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ตอนนี้เหมือนรู้สึกว่ายังขาดของอยู่ครับ ขาดหินสองอัน เซ็งหาหาไม่ได้เลย ในเกาะมันก็ขายแพงโคตรเลย เซ็งชิบหาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ของก็ถือว่าอยู่ในระดับพอใช้ได้ เนาะ สำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ชอบใจถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ สำหรับนี้ บ๊ายบายครับ